เป็นคนพูดจาตรงๆ ขวานผ่าซากแต่เขา เนี่ยเขาแอบติดตามคุณ Seven of Swords คุณอาจจะคิดว่าเขาปกปิดมีความลับอะไรบางอย่างใช่เขามีความลับเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบพูดเรื่องส่วนตัวอะไรมากมายให้คุณรู้หรือว่าใครเข้าไปเขาเป็นคนค่อนข้างที่อยู่ใน safe zone ตัวเองนะ เจ็ดไม้นะอย่าเพิ่งวิตกกังวลว่าเขาจะมีความลับอะไร ก็เป็นได้สองกรณีนะเขาอาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ Ten of Wands มันขึ้นนะคะ เห็นไหมคุณอาจจะดีกว่าชาวต่างชาติได้นะคะเขาค่อนข้างมีความวิตกกังวลเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกันนะคนที่จะเข้ามาหาคนโสดเพราะว่ามันมีเรื่องระยะทางนะเขาก็กลัวว่ามันจะเป็นมันไม่ต้องกลัวหรอกคือมันเป็นอุปสรรคปัญหาระหว่างคุณกับเขาอยู่แล้วนะดูแล้วคุณดีลกับคนไกลนะคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไกล อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะหรือไม่ก็เป็นคนไทยนี่แหละแต่อาจจะอยู่คนละพื้นที่คนละภาคเนาะ <coughs> คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำแต่เขามีความรักมาให้คุณนะเขาคิดถึงแล้วก็รักคุณนะ Knight of Cup นะคะ เห็นไหม เขารักคุณแล้วก็มีความจริงใจให้คุณนะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่นั่นแหละขี้เครียดอ่ะคือเป็นคนชอบเครียดชอบวิตกกังวลด้วยอาจจะเป็นภาระหน้าที่ที่เขาได้รับผิดชอบหรือว่าทำอยู่ตอนนี้ก็ได้หน้าที่การงานเขาอาจจะทำให้ส่งผลให้เกิดความเครียดความกดดันแถมยังมีเรื่องระยะทางเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเขาก็ยิ่งคิดหนักเข้าไปใหญ่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะมามอบความรักให้คุณแล้วก็อยากสร้างครอบครัวกับคุณ นะคะไพ่มันก็ออกมาดีนะ ไม่ได้แย่นะคะ ขออีกใบได้ไหมน่า Six of Wands คุณกับเขาจะประสบความสำเร็จในความรักนะคะ Six of Wands และเขาเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ประสบความสำเร็จทางด้านการงานแล้วอู้ ปังมากดีมากนะคะ โอเคสุดๆนะคะโอเคสุดๆไปกองที่หนึ่ง ดีค่ะ ดีงามจบสวยนะคะ มาดูกันว่า Romance Angel อยากบอกอะไรคุณ สัก4ใบเนาะ Romance Angel อยากบอกอะไรแนะนำอะไรคุณกองหนึ่ง ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงอ๋อ Release your ex นะคะให้คุณ อย่าคิดมากนะคะให้ปลดปล่อยตัวเองนะคะ นะคะอย่าเครียดนะเห็นไหม Release your ex เหมือนคุณกับเขาเพิ่งจะเริ่มต้นจีบกันนะคะก็ให้ทำให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ flirt คุณได้ flirt นะคะ Greetings เห็นไหม คุณกับเขาอาจจะอยากใช้เวลาร่วมกันนะคะที่นี่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง Love yourself first นะคะ ยังไง ความรักครั้งนี้นะคะ ถ้ามีเรื่องระยะทางเข้ามาก็ให้คุณไพ่แนะนำให้คุณรักตัวเองก่อนนะ รักตัวเองก่อน แล้วคุณก็จะพบกับความรักที่ดี Unrequited love นะคะ ความรักครั้งนี้ไม่มีเงื่อนไขนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงเขาจะเป็นยังไง คุณทั้งสองคนก็จะรับกันได้นะคะ อ่ะนี่มันเกินนะ บอก4ใบ เอาเปิด5ใบเลย โอเคค่ะ ช่วงนี้เห็นไหม คุณกับเขาอาจจะต้องแยกห่างกันสักพักหนึ่งเพราะด้วยหน้าที่การงานแล้วก็ระยะทางนะคะ separation นะ โอเคค่ะ กองที่1ดีนะคะ ถือว่าดีใช้ได้นะ อาจจะเพิ่งเป็นการเริ่มต้นนะคะ จีบกันนะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะคะ แล้วเราจะไปต่อกันที่กองที่2นะ